ได้ก็เล่นเองไปเลย เอาหน่อยนะพวก เออนะครับสวย โอ้โหมาเลยครับผม โอ้โหดอกนี้ เจ็ดพันสองร้อย โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย สวยๆนะครับผม นะ เจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับนั่นนอนสวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่กันที่หน้าเกมนี้เลยนะครับ Thai River Wonder นะครับเกมมหัศจรรย์แม่น้ำไทยนั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปเข้าเกมกันเลยละกันนะครับนะซึ่งวันนี้นะครับผมก็ได้เตรียมงบเข้ามาแค่หกสิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆนะก่อนอื่นเลยก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยเวลาผมมาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันเด้อมา ผมขอเล่น bet ห้าบาทก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอเล่นแบบว่าเศษห้าบาทนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวถ้ามันเข้าเลยนะครับก็ถือว่าโชคดีไปนะฮะโอเคลุย ลุยกันเลยโอ้ยไม่เข้านะครับลดมาที่ bet สามบาทแล้วกันนะครับ ไม่เสี่ยงนะครับไม่เสี่ยง เอาเฮ้ยสวยว่ะเฮ้ยมาดิครับสามอุ้ยนั่นแหละนะครับสวยเอาอีกเอาอีกนะครับเอาอีก มาครับสิบเข้ามาสวยสิบมานั่นแหละครับสวยนะฮะเอาดีผักกาดมา สวยสวยนะครับหุยวายสองแถวอุ้ยเอเต็มแผง เอเต็มจอเลยตอนนี้โอ้โหสามร้อยสี่บาท เอาดีครับมาอีกสี่สิบเอ็ดบาทครับเพื่อนๆสวยสวยครับนั่นนอน โอ้โหสี่ร้อยสิบสองบาทนะครับเพื่อนๆ โอ้ยยังเหลือกันอีกสามรอบเลยนะฮะเฮ้ยไม่ใช่ดินะครับตอนนี้กำไรกันแล้วอะ bet สิบบาทเลยแล้วกันนะครับมีอยู่สี่ร้อย bet สิบบาทไปเลยแล้วกัน แต่ว่าที่แน่ๆนะครับมะม่วงเข้าแน่นอนนะครับมะม่วงเข้าอุ้ย free spin โอ้ย bet สิบบาทนะฮะ เอาแล้วโอ้โหได้ตัวแพงอีกซะด้วย เอาดีครับมาดีครับมาดีครับ scatter ห้าตัวเลยนะครับเพื่อนๆ ไปครับสิบสี่ free spin ครับมาดูกันว่าเกมสาวเกมเอ่อเกมตลาดน้ำนะครับผมจะแจกหรือเปล่านะครับเพื่อนๆ bet สิบบาทของเรา อ่านะครับถ้าได้กำไรผมจะเพิ่ม bet ขึ้นไปอีกนะครับผม ถ้าไม่ได้ก็เออ ก็ทำใจไว้แล้วแหละเออ โอ้ยนะครับนิ่งนิ่ง โอ้โหโอ้โหสี่บาทไปนะครับมาอีก อุ้ยมาอีก อืมนะครับ น่าจะมีตัววายสักหน่อยเนาะ bet สิบบาทขอหน่อยนะเพื่อนเอาหน่อยนะเพื่อนเอาหน่อยนะเพื่อน นั่นแหละครับผมหุยสวยเลยนะครับวายสองแถวนั่นแหละครับห้าร้อยสี่สิบหกบาท เต็มแผงครับเก้าร้อยสามสิบหก มาอีกไม่หยุดไม่หยุดนะครับเอาสวยๆนะครับเฮ้ยสิบ ดอกนี้สวยจัดนะฮะ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด บาทครับนอนๆนะครับยังเหลือกันอีกห้ารอบครับกับคูณสิบเอ็ดตอนนี้นะฮะ โอ้ยคูณแค่นี้ก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะ ไปครับผมเบ็ดสิบบาทนะฮะถ้าซื้อ free spin เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเลยนะเพื่อนๆแต่เราไม่ได้ซื้อไงเราปั่นเองไงแต่เราไม่ได้ซื้อไงเราปั่นเองไงนะครับผมนะสามร้อยสามสิบนะครับยังเหลืออีกหนึ่งรอบครับเพื่อนๆเออ โอ้โหนะครับ ก็จบกันไปที่นะครับผม สองพันสามสิบเก้า บาทนะฮะ เรียกได้ว่าตอนนี้นะครับผมทุนหกสิบห้ากำไร สองพันห้าร้อย แล้วตอนนี้ ลุยกันเลยเนี่ยถ้าซื้อนะครับ เบ็ดห้าสิบซื้อได้ปะ ซื้อไม่ได้นะครับผม เล่นเองเลยแล้วกันนะครับเล่นเองเลยแล้วกันซื้อไม่ได้ก็เล่นเองไปเลย เอาหน่อยนะพวกเออนะครับสวย โอ้โหมาเลยครับผม โอ้โหดอกนี้ เจ็ดพันสองร้อย โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย สวยๆนะครับผม นะ เจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับนั่นนอน โอ้โหนะครับวิเบ็ดห้าสิบซื้อได้ว่ะ จัดเลยแล้วกันนะครับผมเทอร์โบด้วย จัดเลยแล้วกันนะครับจัดเลยแล้วกันนะครับ มาดีครับลุยเลยแล้วกันนะครับ เอาหน่อยนะเพี้ยนเอาหน่อยนะเพี้ยน เออมา โอเค โอเคนะครับฮัลโหลปงปงมานะครับผม อุ้ยนั่นแหละครับสวยนะครับเขาต่อแน่นอน อุ้ยวายสองแถวนะครับสวยสวยนะครับอุ้ยสิบเข้า เลยเก้ารอบครับซื้อไป สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะฮะจะได้เท่าไหร่นะฮะ ไม่ได้คืนเลยอะนะครับยังไม่ได้คืนเลยครับเพื่อนๆโอเคครับเพื่อนๆนะครับคงต้องเอาทุนกลับไปแค่ หกพัน แล้วเนาะผมว่า รอบนี้น่าจะแห้วอ่ะซื้อไปอ่ะ น่าจะแห้วอุ้ยไม่แห้วครับ สองหมื่นห้าพันสองร้อย เอาแล้วนะโอ้วายสี่แถว นั่นแหละครับ ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบ บาทเอาอีกเอาอีกไม่หยุดยังไม่หยุดเท่านี้ขออีก สวยๆครับนั่นนอน สามหมื่นสามพันหกร้อยหกสิบเจ็ด บาทนะครับเพื่อนๆ เอาเหลืออีกสองรอบครับ น่าจะไม่เข้าแล้วแหละสองรอบที่เหลือนะครับนะก็จบกันไปที่ สามหมื่นสี่พันสามสิบ บาทครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับทุนหกสิบห้าบวกกันมาที่ สี่หมื่น นะครับบอกเลยว่า สี่หมื่น นะฮะ โอ้โหเป็นอะไรที่สุดจัดประหลัดบอกเลยนะครับเพื่อนๆหากใครที่สนใจนะครับอยากไปลองเล่นเองนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยกดเข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมว่าผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับหากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ไปแล้วผมก็สวัสดีนะครับ
Uh, clear out the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about. Yeah, I got skills, do it for the thrill. I'm on a paper route.
Extra, extra, read about it. I'm today's trending topic. I put commas over bullshit.